ไปไปเตะบอลกันดีกว่าวะช่วงนี้แม่งรู้สึกพุ่งพล่านอยากเตะอะไรสักอย่าง ใจเย็นเพื่อนเด็กแบดมึงโดดคาบสามก็ซ่าเลยนะเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำชั้นมอต้นแป๊บนึงเออเออไปไวแล้วกัน เอาไอ้ไบร์ทมาทำอะไรชั้นกูวะ ไอ้เบิ้ม น้องชายแท้ๆที่คลานตามกันมาจากท้องแม่ที่เพิ่งแย่งไข่ดาวสองฟองกูไปเมื่อเช้ามึงจะทักกูแบบนี้ตอนนี้ไม่ได้เอ้ยเฮ้ยน้องเมื่อกี้มึงเรียกเพื่อนกูว่าอะไรนะ สวัสดีครับพี่เมื่อกี้เรียกไอ้ไบร์ทครับ หูกูฝาดไว้ไปไหนไอ้ไบร์ทเด็กมอต้นเรียกเด็กแบดชั้นสูงแบบมึงว่าไอ้ไบร์ทเนี่ยนะ <laughs> แบบนี้จะโดนอะไรนะ มึงเรียกกูแบบนี้ตรงนี้ไม่ได้กูบอกมึงตั้งแต่ที่บ้านแล้วใช่ไหมว่าอยู่โรงเรียนกูคืออยากกูซ่า อยู่บ้านยังแย่งกูขับยามาฮ่าอยู่เลยมึงหลอนอะไรเนี่ย ต่างคนต่างอยู่สิวะกูบอกมึงแล้วไงว่าอยู่โรงเรียนอย่าทักกันเห็นหน้ากันมองหน้ากันก็หลบตาไม่ต้องรู้จักกันเลยยิ่งดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพมเฮียอะไรกัน ไอ้ไบร์ทเด็กมันปีนเกลียวมึงอะทำอะไรสักหน่อยดีวะ เออไม่เป็นไรเพื่อนกำลังเคลียร์กันอยู่มันพูดผิดแหละยังเด็กอยู่ด้วยไปปล่อยมันไป ไปซะหันหลังกลับไปเล่นเบเบดโง่ๆกับเพื่อนมึงแล้วไม่ต้องเดินมาหลังบันไดไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกอยู่ที่นี่มึงไม่มีพี่ชายกูจะต่อยมึงโชว์ตรงนี้เลยก็ได้นะ มึงพูดไม่ให้เกียรติกูที่เล่นมวยปล้ำชนะมึงที่บ้านเลยนะกู Sweet Chin Music ใส่มึงอะจำได้ไหม อย่านะอย่าพูดมึงเลิกพูดตรงนี้เรื่องของเรากลับไปเคลียร์กันที่บ้านดีกว่าไป คนแบบมึงก็มีดีแค่
โอ้โหปัดเดี๋ยวพรุ่งนี้กูให้ไข่ดาวสามฟองเลย
เป็นรุ่นพี่เด็กแบดประจำโรงเรียนเด็กๆเคารพนับถือแต่ที่บ้าน
กูให้เล่นคอมทั้งคืนให้ค่าขนมเพิ่มเดี๋ยวกูอาบน้ำหลังมึงทุกวันก็ได้อย่าพูด
มึงก็เป็นแค่เด็กที่ยังเยี่ยวแตกบนที่นอนอยู่เลย
ชักจะมากไปแล้วนะเด็กแว้นมึงเป็นใครเนี่ยมาด่าเพื่อนกูเยี่ยวแตกเนี่ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเหี้ยอะไร
มึงปล่อยให้ไอเด็กน้อยตัวแค่นี้มาด่ามึงเหรอวะฮะนี่มึงเป็นเด็กแบดผ่านหมดปะเนี่ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
มึงไปเลยนะไปไกลๆส้นตีนไม่ต้องมายุ่งกับกู
ทำไมวะกูก็แค่น้องชายมึงที่อยากทักทาย
และอย่าหวังนะว่าคอมคืนนี้จะเป็นของมึง
ไอ้ไบร์ทนี่กูน้องชายมึง
ไปไกลๆเหยียบด้วยกูจะเข้าห้องน้ำไอ้เด็กเหี้ยกูไม่รู้จักมึง
มึงเริ่มเปิดศึกเองก่อนนะไอ้ไบร์ท
ศึกอะไรไว้เด็กนี่เดี๋ยวมึงเจอตีนกูปากดีเหี้ย
กูปากดีเหี้ย ครับครับครับขอโทษครับเก็บตีนไม่ทันเลยกู
ไปซะอยู่ที่นี่กูไม่รู้จักมึง เป็นพี่น้องแค่ในทะเบียนบ้านก็
แล้วเจอกันเรื่องที่มึงบอกให้กูปิดอะ กูบอกแม่หมดแน่ ใครไว้ไบร์ทแล้วมึงยังเยี่ยวแตกอยู่จริงเหรอ
เสือก